เมื่อคนไหนครับอยากได้
うまく外しますよね。
สนามหิมะตกแบบนี้นะทำยังไงครับไปดูกันเลยครับผม
いやー、パスのもらい方も良かったですし、ポジショニングも見事な。
ขั้นตอนแรกสุดครับให้เพื่อนๆกดคำว่า match ครับผมจิ้มไปเลย แล้วก็ปัดไปทางขวานะเลือกคำว่า exhibition นะครับโหมดนี้เลย exhibition ขวาสุดนะครับ แล้วก็เลือกทีมสโมสรที่เราอยากจะเล่นนะ อย่างเช่นผมอยากเลือก เล่นแมนยูแล้วกันอ่ะ ทีมคู่แข่งครับ เลือกเป็น ลิเวอร์พูลแล้วกันนะครับ แล้วกด next โอเคหลังจากนั้นครับให้เรากดที่ฟันเฟืองตรงนี้ครับ แล้วก็อันแรกครับที่มันเป็นรูปขีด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 ตรงนี้นะจิ้มไปเลยครับ อันนี้เป็นการ setting นะครับ อันนี้ก็ตั้งเวลาครับ อันแรก อันนี้ตั้งว่าจะให้บอทเป็นระดับไหน ตั้งเจ็บไหม extra time อะไรพวกนี้ปกติเหมือนเดิม ครับไปที่โหมดตรง stadium นะฮะ อันแรกสุดจะเป็นเวลานะครับ ก็คือกลางวันกลางคืนครับ เลือกได้อ่ะสมมติสมมุติผมเลือกกลางคืนแล้วกัน แล้วก็ฤดูครับ อันที่สองเป็นช่วงหน้าร้อนหรือหน้าหนาวนะครับ ผมเลือกเป็นหน้าหนาวนะครับ แล้วก็อันที่สามครับ weather ครับสภาพอากาศ อันที่สองเนี่ยจะเป็นอันแรกจะเป็นสภาพอากาศปกติ แดดออกปกตินะครับ อันที่สองเป็น rainy ก็คือฝนตกนะครับ อันที่สามก็คือ snow ก็คือหิมะนะครับ ใครอยากเล่นในโหมดเล่นในสภาพอากาศหิมะก็เลือกอันนี้นะครับ จิ้มไป แล้วก็ back กลับมาครับ แล้วก็ to match ได้เลยครับ นี่ครับ ก็จะเป็นสภาพ
イングランドリーグ。
อากาศแบบหิมะตกแล้วนะครับ เป็นโหมดใหม่นะที่มาให้เพื่อนๆได้เล่นกันนะครับ
スタンドにはたくさんのサポーターが詰めかけています。この素晴らしい雰囲気の中で行われる今日のゲームです。
นี่สนามขาวโพลนไปเลยฮะ สวยๆแบบนี้นะครับลองไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับ
こちらの一戦をお届けいたします。来たぞ
ไม่ยิงหลอด
フェルナンデス。
ยิงหลอดฟ้า
決まった先制、マンチェスターユナイテッド。
เดี๋ยวทำคลิปลงให้ครับ ถ้าใคร มาไม่ทันนะครับ สนามหิมะนะ
ブルーノ・フェルナンデスなります。
นี่ฮะ
マンチェスターユナイテッド。
สนาม ตอนเตะมุมนะ อ่านี่ข้างสนามตอนเตะมุมครับ ของหิมะตกนะสวยดีสวยดี ตากล้องเยอะไปไหนวะเนี่ย อื้อหือเลยเตะมุมอีกครั้งครับ
危ないシーンでしたが、クリアの。
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจ Mutis Channel ด้วยนะครับ คอยเปิดแพ็คไม่เกลือต้องแมงปอช็อป